สวัสดีครับวันนี้เรามานอกสถานที่กันอีกแล้วนะครับ กับการแกะกล่องโทรศัพท์มือถือ i mobile i style 216 ซึ่งเครื่องนี้โลตัสขายอยู่แค่ 1,490 บาท ท่านฟังไม่ผิดนะครับ 1,490 ได้อะไรบ้าง นี่ครับ จะมีซิมทูแถมให้ด้วยนะครับ 1,490 นี้ได้ Android KitKat แล้วนะครับ แล้วก็ได้ CPU Dual Core RAM ROM นี่น่าจะ 512 กับ 4 กิกนะครับ ถ้าจำไม่ผิดกล้อง 2 ล้านนะครับ หน้าจอ 4 นิ้วนะครับ ได้ประมาณนี้แล้วนะครับ เป็นอะไรที่ what the fuck มากเลยนะครับ ลองดูหลังกล่องกันเอานะครับผม นี่ครับ ROM 4 RAM 512 นะครับ โอเค ถือว่าคุ้มมากๆครับ คือ 1,490 คุณได้ขนาดนี้แล้วครับ คือไม่ต้องซื้อปุ่มกดแล้วไงครับ เราไปดูข้างในกันว่ามีอะไรให้บ้างนะครับ พูดมากไม่ได้อยู่ข้างนอกครับ เดี๋ยวเขาหาว่าบ้า ดู ตอนนี้ก็กำลังกินข้าวไอ้เนื้อกระเทียมนะครับ ที่แมคโดนัลล์ นี่ก็ซื้อมาสดๆร้อนๆนะครับ จากโลตัสนะครับ ข้างในก็ไม่มีอะไรครับ มีตัวเครื่องแล้วก็มี ซิมทูให้อย่างที่บอกนะครับ เป็นซิม แล้วแต่ท่านจะได้เบอร์อะไร แต่ผมได้เบอร์ค่อนข้างสวยเลยนะครับ เบอร์นี้ 0902200877 เบอร์สวยมากๆ ก็กะจะเก็บไว้ใช้ครับ เพราะเบอร์สวย แล้วก็มีที่ชาร์จนะครับ เป็นแบบ สายติด กับหัวเลยนะครับ ไม่ได้สาย USB แยก แบตเตอรี่ นะครับ หูฟัง Small Talk นะครับ แล้วก็ คู่มือใบรับประกันตามปกตินะครับ ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็ สำหรับของในกล่องก็มีประมาณนี้นะครับ นี่ครับ เรามาดูหน้าจอนะครับ ก็จะมีแปะไว้ว่า Android 4.4 นะครับ แล้วก็หน้าจอ 4 นิ้ว WVGA CPU 1.0 Dual Core นะครับ กล้อง 2 ล้านนะ แล้วก็ 3G 2 ซิม ประมาณนี้นะครับ คร่าวๆ สำหรับการแกะกล่องของรุ่นนี้นะครับ วัสดุข้างหลังก็ต้องระวังหน่อยนะครับ ว่าเป็นวัสดุมันวาวนะครับ ค่อนข้างเป็นรอยได้ง่าย ข้างบนก็ มีลำโพงสนทนานะครับ ข้างล่างก็มีปุ่ม Home ปุ่ม Back ปุ่มเมนูนะครับ แล้วก็ กล้องหน้ามีหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ น่าจะมี กล้องหลัง 2 ล้านพร้อมแฟลชแล้วก็ลำโพงโลโก้ I STYLE แล้วก็โลโก้ I MOBILE ลำโพง เสียงเรียกเข้า แล้วก็เสียงเพลงเสียง ต่างๆครับข้างหลัง ด้านข้างก็มีปุ่ม power นะครับ ข้างบนมีแจ็คหูฟังแล้วก็สาย USB เป็นช่องเสียบ USB นะครับ ข้างๆมีปุ่ม volume ด้านล่างไม่มีอะไรนะครับ นอกจากรูไมค์ ก็สำหรับรีวิวก็เดี๋ยวมาดูกันอีกครั้งหนึ่งในคลิปต่อไปนะครับสำหรับการแกะกล่องนอกสถานที่ก็เอาไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ